สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อศศิธร ทองลีค่ะ เป็นครูโรงเรียนวัดหนองครกค่ะ สอนวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
ความเป็นนวัตกรในตัวของครูแนนนะครับ พอจะเล่าให้ผมฟังได้ไหม
ได้ค่ะ ค่ะ ก็ต้องกล่าวก่อนว่าจริงๆแล้วคือ สอนคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ โดยธรรมชาติวิชาของคณิตศาสตร์เนี่ยก็คือมันเป็นยากต่อความเข้าใจของเด็ก ก็เลยชอบกลับมาคิดกับตัวเองตลอดว่าจะทำยังไงดีให้เด็กเขาเห็นภาพเดียวกับเราเข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ ก็เลยแบบอยากจะทำสื่อการสอนที่เด็กเขามีส่วนร่วมที่สนุกสนานให้เด็กเขาได้มีแสดงความคิดเห็นของเขาหรือแบบแม้แต่เขาเองอ่ะได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำสื่อการเรียนการสอนด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าอืมเราก็คงจะเป็นเป็นการที่ ชอบทำชอบทำสื่อชอบทำสิ่งใหม่ๆที่มันตอบโจทย์นี่แหละมั้งคะที่คิดว่าเป็นนวัตกรในในตัว
คิดว่านวัตกรรมของครูแนนนะครับ ตอบโจทย์การศึกษายังไงบ้างครับ
อืมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning อะค่ะ ก็คือให้เด็กได้มีส่วนร่วมจะใช้แบบเป็นการเรียนแบบเล่นมากกว่าเลยค่ะ
อืม
จะให้เขาแบบ อืมออกแบบอย่างในส่วนของเรื่อง อัตราส่วนและมาตราส่วนเนี่ยค่ะก็คือมันจะเป็นการก็คือจะแบบให้ให้เขาอะออกแบบ บ้าน แล้วก็กำหนดอัตราส่วนแล้วลองเอามาใช้จริงเราลองแบบประดิษฐ์สื่อกันจริงๆดูไหมประประดิษฐ์บ้านจริงๆดูไหมตามอัตราส่วนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบเรียนผ่านการเล่นนะคะแบบเด็กมีส่วนร่วมด้วยแล้วเราก็แบบใช้กระบวนการกลุ่มแบบให้มีการปรึกษาให้มีการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็จะได้ออกแบบอีกหลายอย่างในนั้นเลยเราก็ใช้คณิตศาสตร์หลายเรื่องเลยอาจจะเป็นการวัดการทุกๆอย่างที่เขาได้เอามาใช้ใน ในเรื่องนี้ซึ่งมันใช้ความรู้ในอีกหลายๆเรื่องที่เอามาใช้ด้วยค่ะแล้วก็แบบเป็นสิ่งที่เขาอยากทำด้วยเขาชอบด้วยเขาก็จะสนุกแล้วเหมือนสนใจวิชาเนี้ยมากยิ่งขึ้นมีเจตคติที่ดีกับคณิตศาสตร์มากขึ้นอย่างเงี้ย
คุณครูอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนครูไหมครับว่านวัตกรรมสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการศึกษาในอนาคตได้
ค่ะก็คือ นวัตกรรมใช่ไหมคะมันคือการ ความคิดแนวคิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ใช่ไหมคะที่มีอยู่แล้วแล้วเอามาต่อยอดให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับ การเรียนการสอนของเราการจัดการเรียนการสอนก็คือมันสามารถพัฒนา เพื่อ สร้างสื่อนวัตกรรมหรือต่างๆเอามาแก้ไขปัญหาการจัดการเรียนการสอนของเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ เปิดโอกาสให้เด็กได้มีส่วนร่วม ได้ออกแบบให้เขาสร้างความเชื่อมั่นให้เขากล้าที่จะ ทำสิ่งใหม่ๆสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าการที่เขากล้าคิดกล้าแสดงความคิดเห็นกล้าแสดงออกเนี่ยค่ะเขาจะมีนวัตกรรมใหม่ สร้างขึ้นมาเพื่ออนาคตข้างหน้าที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ